สวัสดีครับนานาอาจารย์ทุกๆท่านครับวันนี้ ไม่ได้มาต่อนกนะครับนานามาใส่บ่วงดักหนูครับ บ้านหนองนมนางกับนกเขาโอ้อย่างหลายเลยนานาครับอยู่อยู่ฝากนู่นครับ ฝั่งข้างนู่นครับนกหลายตัวเสียงกลางเสียงหน่อยเสียงใหญ่มี มีเสียงหน่อยคู่ข้างเสียงกลางใหญ่เสียงกลางไปใหญ่คู่ข้างก็มีครับ แต่เชิงสายแล้วครับแปดโมงครับนก มันรวบกันตั้งแต่เจ็ดโมงกว่าครับกว่าผมจะกูบ่วงเสร็จโอ้ยฟังนกครับนานาเอ้ย เดินนี่ก็มีหลายตัวครับมีเสียงใหญ่ครับนี่ ตรงสระบนผมจอดรถกันนี่ครับ มีนกเสียงใหญ่ครับแก้วเชิงกวงๆครับ แล้วก็มีทั้งนี้สองกุกเสียงกลางไปใหญ่ครับข้างบนนี่ นกหลายตัวครับ แต่ไม่ได้เอานกมาครับวันนี้ เดี๋ยวจะต้อง วันหน้าครับต้องมาครับ ต้องมาลองต่อแล้ววันนั้นเจอเจ้าถิ่นก็มีนกต่ออยู่ครับนานา เขาก็มีครับบ้านน้องนองนางมีคนหลิ่นอยู่สองคนหรือสามคนนี่นะครับ นี่ต้องได้มาลองด้วยครับนกหลายอยู่ครับ มาดักบ่วงดักมาดักหนูด้วยอะไรด้วยครับ วันนี้ก็ไม่ค่อยหมานเท่าไหร่ได้สิบกว่าตัวครับนานา เป็นหนูนางนางครับหนูน้อยๆครับ จะไปดูว่าทีมงานจะได้หลายไหมครับ แต่มีแต่ทีมงานต่อนกเขาเลยครับที่มาด้วยกันนี่ครับ มีแต่คนสะออนนกเขาครับนี่ทั้งนี้ครับเสียงกลางไปใหญ่สองกูเกมครับ เดี๋ยวไปดูทีมงานกันแล้วกันครับจะเป็นยังไงครับวันนี้ มีใครหมันมากหมันน้อย โอ้ยแต่ลังมดแดงครับนานาเอ้ยนี่ โว้ยมดแดงหลายครับเขียดนี่ครับ หาต้นใสเชิงยากครับนานา ผมขอโทษเข้าไปที่หายไปหลายวันครับเป็นสิบวันเนาะไม่ได้ลงคลิปเลยครับ หายไปเป็นสิบสิบวันเลยครับไปใส่นกอยู่ครับแต่ไม่ค่อย มีแต่นกเขาหรือไม่ติดเลยผมไม่เอาคลิปลงครับนานา นกป่าเงียบแล้วครับ กับทีมงาน เก็บของหมดแล้วครับ ดูใครจะหมานนะครับ มีแต่มดแดงครับนานาเอ้ย ถ้านกเขามาใส่ในเชิงหาต้นใส่ยาครับ ครับ แต่ต้นมะเมาะครับกลางเดินครับต้นน้อยๆครับเสียงเสียงใหญ่ครับไอตัวที่ผมหมายไปครับ อยู่ฝากนู่นครับ นู่นครับเสียงใหญ่อยู่ฝากนู่นครับนี่ ไอเสียงกลางไปใหญ่ก็ไอเสียงน้อยอยู่นี่ครับ โอ้สะออนนกบานเขาครับหลายอยู่ครับ แต่ก็มีเสียงใหญ่อยู่นี่ครับตัวนึงครับ เป็นสีนกสีชาชาครับ คุมเดินอยู่เดินนี่นะครับเมื่อวานนี่ มานั่งพักครับตอนกลางวันโอ้คุมตีเขาครับ คัก คุมตีคักคุมตีแน่ครับแต่ตัวนุนนาใสครับ ดูทีมงานเป็นไงครับใครหมานนึงครับ เออบ่วงมาริโอแม่หมอไม่กู้เว้ยเออ แล้วไข่นั่นน่ะกับกับไข่ปีมชัยน่ะ โอ้ไม่ไม่มีเสือดำมากินเลย โอ้ โอ้หนักเออ โอ้ กับกับเท่ๆครับวันนี้ได้หนูกับสามสี่ตัวเองครับนาเอ้ย นี่ครับเซียนใหญ่เซียนนกเขาครับมาสะออนนกเขากันอยู่ครับโอ้ นี่ครับ นั่นหนูใครนะ
ลุงปาน
โอ้ หนูปาน เซียน พานใหญ่พานใหญ่ไอ้เงี้ยว่างาน เออ นี่ครับได้กันทั่วนาครับนี่ครับปะเทาครับ เอ้ยนี่ไม่ใช่นกหมานครับคนหมานเวลาไปต่อ ครับหนูผมกับนานาเอ้ย โอ้ มีแต่ทีมงานนกเขาทั้งนั้นแหละครับที่มานี่ดูครับ จำหนาไปเลยครับนี่แต่ไปเห็นตรงไหนเรียกบุก ขอนกเลยครับ ขอนกต่อแหละ นี่ครับ นี่ครับโอ้นั่นน่ะมันหมานกันอยู่ครับ ไม่ได้ลงคลิปหลายวันนะ มาดูหมายเลยครับนี่ครับตรงนี้เสียงกลางไปใหญ่ครับมาลบก็เสียงหน่อยอยู่นี่ครับนั่นน่ะเอ้ยไม่ได้เอานกเขามาครับ นี่โอ้นี่เสียงกลางไปใหญ่อยู่นี่ครับเสียงน้อย อันนี้เสียงใหญ่ครับนกอยู่ฝากนู้นหลายตัวครับนั่นน่ะ ฝั่งนู้นครับเดี๋ยวต้องมาครับ